คะเลื่อยพับได้ค่ะทุกคนนี่ใช้อย่างนี้นะปึ๊บ กดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมนี่ค่ะดูใบเลื่อยนะคะทุกคน แข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะคะใช้เขาบอกว่าผลิตมาจาก เอส เค ห้าสิบ นะคะทุกคนก็คือเป็นเหล็กที่ทนทานไม่กันสนิมแล้วก็ คมมากด้วยนะคะทีนี้ เหตุผลที่เอามาใช้เพราะว่ามันพับได้ แล้วก็สามารถปีนไปตัดสูงๆได้ด้วยเราก็ได้พกสะดวกใช่ไหมเพราะว่าเราก็จะพกอย่างนี้แล้วเราก็ถือไปเลยใช่ไหมคะนี่นะคะทีนี้เราลองมาตัดดูซิ ว่าเธอจะคมได้แค่ไหนเชียวนี้จับเวลานะคะอันนี้เริ่มที่
Three, two,
เฮ้ย
one.
โคตรคมเลยอะ ทุกคน นี่ เอ้ย ได้ ราคาขนาดนี้ทุกคนราคาหลักสิบอะถ้าทุกคนเห็นนั่นเนี่ย ราคาอย่างนี้แล้วอย่างนี้ เนี่ย ดู แล้วถ้าใช้ช่วง flash sale กดส่งฟรีนะคะช่วงสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะทุกคนคูปองนะคะกดส่งฟรีด้วยทุกคนเก็บคูปองเลยคุ้มมากแล้วดูนี่ พับอย่างนี้ใช้เวลาหนึ่งวิค่ะทุกคนนี่นะคะ